มะเขือเทศค่ะ ของโปรดค่ะ โอ้เนื้ออย่างดีเลย
อืมแดงมาก
เนื้อดีมีวิตามิน นี่ล้างแล้วนะคะ เนี่ย ถึงไม่ล้างก็ปลอดภัยค่ะ โอ้เนื้อพันดีมากเลย
ปลอดสารพิษ
อืม
หวานฉ่ำเลยไหมครับ
อร่อยอะเบน
ครับ เดี๋ยวไปเอาไปทำอาหารกัน
อืมแต่มันเนี่ยเนื้อแน่นเลยโอ้ยเบนอร่อยอร่อยอร่อยอืม
สดด้วยนะครับ
อืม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 
ปลอดสารพิษเพราะว่าปลูกเอง
สดมากเลยเนื้อดีด้วย ดูสิ ดูสินะ
โอ้โฮ
โอ้ยเนื้อแน่นเลยอะ
แดงมากครับ
สดอร่อย อืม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 
นี่ถ้าไปซื้อกี่บาทครับเนี่ย?
โอ้แพงอยู่ช่วงนี้ของแพงเดี๋ยวนะอร่อยจิ้มเกลือด้วยนะต้องจิ้มเกลือด้วย